เฮ้ยทำไมชีวิตฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยวะเนี่ยต้องมาตัดไม้ขาย เฮ้ยแถมพ่อก็ทิ้งหนี้สินไว้อีก นี่ตั้งร้อยกว่าล้านใครมันจะใช้หมดวะ เฮ้ยเมื่อวานก็เพิ่งขายไตไปเอง ยังไม่พอค่าหนี้เลย เฮ้ยแถมพ่อก็ต้องมาชิ่งฆ่าตัวตายอีก เฮ้ย หวังว่าฉันก่อนตายจะมีแฟนกับเขานะแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะหน้าตาเรามันทุเรศ ไม่มีใครอยากจะคบหรอก เฮ้ย หวังว่าไม้ที่ตัดนี่จะได้ราคาดีนะเนี่ย ฮึบเออ โอเค ฮึบ เออ ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบเออ เออ ฮึบ เออ นั่นมันเสียงอะไรวะน่ะเสียงเหมือนเลื่อยยนต์เลยแฮะหรือว่าจะมีคนมาตัดไม้อยู่แถวนี้เหมือนกัน เฮ้ยช่างเถอะ ฮึบ เออ โอเค ชุบ ฮึบ ฮึบ โอ้ แต่ทำไมเสียงเลื่อยยนต์มันอยู่ใกล้ๆฉันวะเนี่ย มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วแฮะ งั้นลองไปดูหน่อยแล้วกัน แต่ว่าไปเสียงมันเริ่มเข้าใกล้แล้วแฮะเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ ฮะมีเลื่อยอยู่บนหัวอย่าบอกนะว่า นั่นเป็น ปีศาจเลื่อยยนต์อย่างนั้นเหรอ ไอเสียงเลื่อยที่เราได้ยินมาจากเจ้านี่เหรอเนี่ย แต่ว่าเจ้านี่มันเป็นอันตรายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหันมาด้วย ดูเหมือนเป็นหมาเลยแฮะ แกคงจะไม่ทำร้ายฉันใช่ไหม โอเคดูเหมือนว่าจะไม่ทำร้ายแฮะ แกพูดได้หรือเปล่า ดูทรงแล้วน่าจะพูดไม่ได้แฮะ โอ้ยทำไมมองตามวะเนี่ย นายอยากเป็นสัตว์เลี้ยงฉันเหรอ โอ้โหพยักหน้าใหญ่เลยแฮะ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกันมี ปีศาจ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแฮะ เอ่อ อืมนายมีชื่อไหม ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีชื่ออีกนั้นฉันจะตั้งชื่อนายว่าโปจิตะแล้วกันนะ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ใครเรียกวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่พวกนายเป็นใครเนี่ย พวกเราก็คือนักล่าปีศาจยังไงล่ะนักล่าปีศาจอย่างนั้นเหรอใช่ ฉันขอให้แกถอยห่างจากปีศาจตัวนั้นซะเพราะว่าปีศาจตัวนั้นมันอันตรายมาก อะไรกันนี่มันปีศาจฉันนะเว้ย เอ้ยคนกับปีศาจอ่ะมันอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกเว้ย อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำตามหน้าที่ ปีศาจก็ทุ่งขวด กำจัดไป ชิบหายแล้วไง หลบไปซะไม่มีวัน ฉันจะไม่ยอมให้แกฆ่าโปจิตะโดยเด็ดขาด เอ้ยเอาไงดีลูกพี่ นี่ก็ฆ่าแม่งทั้งสองคนนี่แหละ เอาก็เอาวะเฮ้ยนี่พวกแกคิดจะทำอะไรอ่ะอย่าเข้ามานะเว้ย เออ เอ้ยอุตส่าห์เตือนดีๆแล้วก็ไม่ฟังต้องเจอแบบนี้เออ พวกแกคิดจะทำอะไรกับโปจิตะน่ะ อ่า ไม่นะโปจิตะไม่ ฉันขอโทษ โอ้ยแน่พวกแก พวกแกจะต้องชดใช้เออ เอาไงดีกับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยกับไอ้เจ้ามนุษย์ตัวเนี้ย เอ้ยช่างแม่งมันไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว งั้นก็พวกเราก็กลับกันเถอะได้เลยลูกพี่เออ ฉันมันผิดพลาดเองที่ไม่ชะที่ไม่สามารถปกป้องนายได้โปจิตะ เออ ฮะนั่นมันแสงอะไรนะ เฮ้ย พวกแกบังอาจมาฆ่าโปจิตะ พวกแกจะต้องตาย ปีศาจกับมนุษย์รวมกันเป็นหนึ่งอย่างนั้นเหรอมันไม่ควรที่จะเป็นไปได้นี่นะ ไม่กลัวมันก็แค่มนุษย์หน้าโง่คนเดิม กับปีศาจตัวเดิมก็แค่นั้นอย่าไปกลัวเพราะพวกเราคือ นักล่าปีศาจมือฉมัง ย่า จงรีบลดพลังของพวกเราซะ ย่า ตายย่าเฮ้ยย่าหน่อยนะแกย่า เฮ้ย ย่า ย่า กระจอก ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่วะ นี่เหรอนักล่าปีศาจ นี่เรากลายเป็นปีศาจไปแล้วเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นฝีมือของโปจิตะที่ยอมเสีย เสียสละเพื่อช่วยเรา เฮ้ยขอบคุณแล้วกันโปจิตะ เฮ้ย ก็เอาไม้ไปขายใช้หนี้ก่อนแล้วกัน เออมาถึงสักทีที่ขายไม้ หวังว่าจะได้ราคาดีๆนะ จะได้เอาไปใช้หนี้ เฮ้ย เออเท่าแกอ้าวเดนจิ มีไม้จะมาขายอย่างนั้นเหรอใช่แล้วครับเท่าแก อ๋อไหนขอดูไม้หน่อยสิครับโอ้ให้ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่ง emerald ฮะหนึ่ง emerald เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุตส่าห์ตัดมันตั้งเยอะเอ้ย หนึ่ง emerald ก็คือหนึ่ง emerald สิวะ ฉันเป็นคนซื้อแกนะเว้ย แกก็ได้แค่นั้นแหละ เฮ้ยนี่คิดจะโกงเหรอ ปกติมันต้องได้สักยี่สิบ emerald ไม่ก็สัก กองนึงอะเฮ้ย อย่าเถียง หนึ่ง emerald ก็คือหนึ่ง emerald สิวะ งั้นฉันก็ไม่ขายแค่นั้นแหละ เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย คิดเหรอว่าฉันจะยอมปล่อยให้แกไปอย่างง่ายๆ เดี๋ยวนะ หรือว่าแกจะมีหัวใจของไอ้ปีศาจเลื่อยยนต์อยู่กับตัว ฮะ ถ้าเอาไปให้ท่านผู้นั้นได้ ท่านผู้นั้นจะตบรางวัลให้กับ ฉันอย่างงามแน่นอน นี่แกพูดถึง พูดถึงเรื่องอะไรนะ นั้นฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้แล้วล่ะ เอะไรกัน นี่แกก็เป็นปีศาจอย่างนั้นเหรอ ส่งหัวใจปีศาจเลื่อยยนต์มาให้กับฉันซะ ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเอาเองสิวะ เฮ้ยจ้า แกเองก็เป็นปีศาจอย่างนั้นเหรอ เออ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  เออ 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 เอออะไรกันทำไมมันแข็งแกร่งจังเออ จะตาย เออเออ เออ เฮ้ยเออเออเออ เออ เว้ยเนยจะหนีไปไหน ไอ้เชนซอแมน เออ เออ จ้าเออ เออตาย เออ เยเฮ้ยเย ยา เออออกมาตายซะเออยา ฉันจะฆ่าแก เออนายจริงก็ทำไม่ได้สิวะ เออ ตายซะเออ ยาเออ แก ตายเออ เออ เออ เย ตายซะ เย เย เออ กระจอก มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอวะ เออ เออเออทองเลยยังทองอย่างนั้นเหรอ พอดีเลยจะได้เอาไปขาย ต้องรีบไปก่อนก่อนที่พวกนักล่าปีศาจจะตามเจอเออ เฮ้ย ท่านครับดูเหมือนว่าผมจะพบกับเจ้าปีศาจเลื่อยยนต์นะ โอเคฉันกำลังไป